สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาสรุปเรื่องค่าความจริงของตัวเชื่อมประพจน์ บอกเลยนะครับว่าพี่จะสรุปสั้นๆให้จบภายในไม่เกิน 5 นาทีนะครับ น้องฟังคลิปนี้จบรับรองเลยครับ น้องจะ รู้ค่าความจริงและรู้เทคนิคในการจำค่าความจริงของตัวเชื่อมประพจน์แต่ละตัวนะครับ คือตอนนี้น้องเรียนตรรกศาสตร์น้องเปิดเทอมมาโอ้โหน้องบอกว่าพี่ต้องจำอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายเลยบางคนต้องท่องเป็นตารางแต่ถ้าน้องจำคุณสมบัติของแต่ละเครื่องหมายได้นะครับ รับรองทำได้แน่นอนอ่ะมาดูก่อนตัวแรก ตัวแรกของน้องเนี่ยตัวเนี้ยมันมีชื่อของมันครับ เรียกเครื่องหมายคว่ำๆนี้ว่าอะไรครับ ว่าและนั่นเอง นี่เครื่องหมายคว่ำนี้คำว่าและนะ พี่ขอโน้ตไว้หน่อยปุ๊บคือคำว่าและ แล้วก็เครื่องหมายเหมือนตัว U เอ้ยตัว V ก็คือคำว่าหรือนั่นเองแล้วก็ลูกศรไปด้านเดียวมีชื่อเรียกว่าถ้า จุดจุดจุดแล้วโอเคไหมครับ แล้วก็ลูกศรสองด้านเราเรียกตัวนี้ว่าก็ต่อเมื่อ ส่วนเครื่องหมายยึกยือเหมือนตัวหนอนเราเรียกว่านิเสธสิ่งแรกที่น้องต้องจำคือน้องต้องจำสัญลักษณ์ของแต่ละตัวเชื่อมได้ก่อน ตัว V คว่ำคือและเห็นไหมตัว V หงายก็คือ V นั่นแหละเห็นไหม V ก็คือหรือถ้าแล้วเป็นลูกศรด้านหนึ่งนะครับ ก็ต่อเมื่อมีลูกศร2ด้านนี้ใส่ก็คือเครื่องหมายตัวหนอนชุบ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 แบบนี้อ่ะแล้วถามว่าแต่ละเครื่องหมายมีคุณสมบัติยังไง น้องดูเลยนะครับ เครื่องหมายและเนี่ยมีคุณสมบัติแบบนี้ครับ ขอเปลี่ยนสีปากกาก่อน เอาสีอะไรดีนะ เอาสี เขียวอ่ะสีเขียวแล้วกันเนี่ยเขียวเข้มหน่อย และเขามีคุณสมบัติแบบนี้ครับ มีเท็จ ได้เท็จ นี่จำสั้นๆแค่นี้เองครับ และมีเท็จได้เท็จหรือ มีจริง ได้จริงครับ เครื่องหมายถ้าแล้วเป็นเท็จ แบบเดียว คือ จริงแล้วเท็จครับ ได้เท็จนะเครื่องหมายถ้าแล้วเป็นเท็จแบบเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จก็ต่อเมื่อเหมือนกันเป็นจริง นะนิเสธก็คือมีค่าความจริงตรงข้ามครับ ยังไงเห็นไหมคราวนี้น้องรู้จักแล้วนะครับเพราะนั้นน้องมาดูกันเครื่องหมายและตัวแรกมีเท็จได้เท็จน้องดูตัวนี้มีเท็จไหมไม่มีได้เลยครับได้จริงเลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีเป็นสีดำเอาสีเขียวแล้วกันได้จริงเลยชึบเห็นไหมตัวนี้ มีเท็จไหมมี ได้เท็จ ตัวนี้ มีเท็จไหมครับมีเห็นไหมได้เท็จเพราะเราบอกแล้วว่าเครื่องหมายและมีเท็จได้เท็จตัวสุดท้ายก็มีเท็จแน่นอนได้เท็จเห็นไหมเรียบร้อยแล้วครับง่ายๆเครื่องหมายหรือมีจริงได้จริง มีจริงไหมโอ้มีจริงได้จริงเลย นี่มีจริงไหมมีเห็นไหมครับได้จริง มีจริงไหมมีเห็นไหมครับได้จริงตัวข้างล่างมีจริงไหมไม่มีได้เลยครับได้เท็จเพราะหรือมีจริงได้จริงส่วนเครื่องหมายก็ต่อเมื่อเป็นเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จเพราะนั้นต้องอยู่ในรูปนี้จึงจะได้เท็จถ้าไม่ใช่รูปนี้นะครับเป็นจริงทุกกรณีเรามาดูใช่หน้าจริงหลังเท็จไหมหน้าจริงหลังเท็จไหมไม่ใช่ได้จริงเลย ใช่หน้าจริงหลังเท็จไหมโอ้นี่หน้าจริงหลังเท็จได้เลยครับได้เท็จ ส่วนตัวนี้ใช่หน้าจริงหลังเท็จไหมไม่ใช่ก็ได้จริงฮะตัวนี้ใช่หน้าจริงหลังเท็จไหมไม่ใช่ก็ได้จริงนั่นเอง เห็นไหมแค่นี้เองครับน้องๆง่ายๆส่วนก็ต่อเมื่อเหมือนกันเป็นจริง ค่าความจริงเหมือนไหมเหมือนได้จริง เหมือนไหม ไม่เหมือนเห็นไหมครับได้เท็จ เหมือนไหมไม่เหมือนได้เท็จ เหมือนไหมเหมือนได้เลยครับได้จริงจบเห็นว่าจำง่ายมากนิเสธก็คือตรงข้าม ตรงข้ามคืออะไรครับเรามาดูนิเสธ P นะ P เป็นจริงนิเสธเป็นเท็จนะตัวนี้ P เป็นจริงนิเสธก็เป็นเท็จนะครับ P เป็นเท็จนิเสธก็เป็นจริง P เป็นเท็จ นิเสธก็ยังเป็นอะไรอยู่ดีครับเป็นจริงจบแล้วครับนี่คือค่าความจริงของตัวเชื่อมประพจน์เห็นไหมครับน้องต้องจำไม่ได้ก็คือเครื่องหมายและมีเท็จได้เท็จเครื่องหมายหรือมีจริงได้จริงเครื่องหมายก็ถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จเครื่องหมายก็ต่อเมื่อเหมือนกันเป็นจริงนิเสธก็คือมีค่าความจริงตรงข้ามเรียบร้อยแล้วครับน้องตัวอย่างก็ได้สมมุตินะถ้าน้องแบบ จำคุณสมบัติของมันได้สมมติพี่บอกน้องว่าจริงและเท็จได้อะไรน้องบอกอ้าวเครื่องหมายและมีเท็จนี่หนาได้อะไรครับได้เท็จจบเห็นไหม ง่ายเลยแล้วตัวนี้ล่ะ ก็ต่อเมื่อจำคุณสมบัติได้ไหมเหมือนกันเป็นจริงเหมือนกันไหมนะอ้าวมีค่าความจริงเหมือนกันเลยเป็นจริงนั่นเองจบ เครื่องหมายถ้าแล้วมาดูกันชึบ อันนี้เครื่องหมายถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จได้เลยครับได้เท็จเอ้ยนี่มันหน้าจริงหลังเท็จนี่หว่าได้เลยครับได้เท็จจบเห็นไหมครับน้องจะจำได้เลยครับง่ายๆเพราะฉะนั้นพี่แนะนำนะครับให้น้องๆไปจำคุณสมบัติของมันคือตัวพวกนี้ให้ได้ครับ นี่ น้องจำได้ทุกอย่างจบรับรองน้องเคลียร์เรื่องนี้แน่นอนครับรับรองได้เลยโอเคครับจบแล้วครับสำหรับค่าความจริงของตัวเชื่อมประพจน์แบบสรุปสั้นๆใช้เวลาไม่นานนะครับโอเคน้องๆรับรองทำได้แน่นอนสวัสดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย